สวัสดีครับ ไก่ป่าย่างข่าว อี พี ที่สาม วันนี้นี่ผมอยากจะมาคุยกันหน่อยถึงประเด็นนะครับ หลังจากทีมอังกฤษสูญพันธุ์แล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อคืนวันพุธทั้งแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลตกรอบนะครับแปดทีมเรียบร้อย คือถ้าเราดูจาก เส้นทางโดยเฉพาะตอนหลังจาก มีการจับสลากเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่า ทั้งอาร์เซนอลและทั้งแมนซิตี้มีโอกาสไม่น้อยจะเข้ารอบรองนะครับทั้งคู่ เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยยังไงก็เป็นตัวเต็งเป็นแชมป์เก่า แล้วก็เป็น ทีมมือหนึ่งนะครับของยุโรปในยุคนี้ ส่วนอาร์เซนอล ผลงานในลีกนะครับในช่วงนั้นนะครับยังยอดเยี่ยมนะครับ มีนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับ แล้วก็เกมรุกพวกเขาถือว่าร้อนแรง แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปนะครับ การแข่งขันนะครับ ทั้งในลีกทั้งอะไรก็ตาม มันทำให้บางอย่างมันเปลี่ยนแปลง แล้วตอนนี้นะครับ ก็ บอกได้เลยว่าทีมอังกฤษนะครับ ก็เหมือนกับโดนนะครับ ทางสื่อยุโรปก็มาเหน็บแนมว่า ทีมอังกฤษเก่งจริงหรือ หรือแค่มีเงินในการใช้เยอะกว่าลีกเยอรมันลีกสเปน อิตาลีนะครับ แต่พอแข่งขันจริง พอเจอแท็กติก เจอความเก๋า ก็จอดไม่เป็นท่า วันนี้ผมจะมาคุยกันหน่อยนะครับว่าเบื้องหลังนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ตกรอบนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อรอบสิบปีเนี่ยนะครับ มันมีแค่สามครั้งเท่านั้นที่ทีมอังกฤษ ไม่เคยเอ่อ เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ ก็นี่เป็นครั้งที่สี่นะครับ ที่เกิดขึ้น ก็ถือว่า ทีมอังกฤษก็ต้องมา ดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าพวกเขาก็เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เป็นลีกใหญ่ลีกที่ หลายคนนะครับ ก็ติดตามนะครับ มีดารา มี มีเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ทีวีสูงสุดของโลกด้วยนะครับ ก็ต้องมาคุยกัน แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของพอทั้งอาร์เซนอลตกนะครับแมนซิตี้ตกค่าสัมประสิทธิ์นะครับของอังกฤษนะครับ ก็คงยากแล้วที่จะไล่เยอรมันทันนะครับ กับโควต้าเพิ่ม ที่ห้าในการจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก อันนี้พวกแฟนแมนยูแฟนสเปอร์หรือแต่วิลล่าคงแอบเซ็งนะครับ ก็คงต้องให้โควต้านี้สองที่นะครับ ก็คืออิตาลีแน่นอนนะครับค่าสัมประสิทธิ์เป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์สองคือเยอรมันนะครับ อังกฤษคงไม่มีทางนะครับ ต่อมาคือถ้าเราดูจากเกม คือต้องบอกว่าผมเนี่ย บินไปมาดริดไปดูนะครับที่เบอร์นาเบลมาคู่เรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ ก็เมื่อคืนวันพุธผมก็จดจ่ออยู่กับคู่ที่แมนซิตี้เจอกับ มาดริดอีกเกมหนึ่ง มาดริดไม่เอ่อเล่นเหมือนมาดริดก็คือไม่ได้ว่าต้องบุกใส่แมนซิตี้เล่นแบบเจียมตัว ใช้แท็กติกการตั้งรับนะครับแน่น แล้วก็อาศัยลูกโต้กลับ นี่คือความสามารถของคาร์โลนะครับอันเชลติ เขารู้ว่าจะเล่นยังไงกับใครแล้วใช้แผนไหนกับใคร มาดริดไม่ได้เหนือกว่าซิตี้เลยทั้งสองเกมนะครับตรงข้ามครับโดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านของซิตี้เนี่ย ซิตี้เหนือกว่าเยอะมากนะครับครองบอลเยอะกว่าโอกาสมากกว่าแต่นี่คือฟุตบอลครับ ทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ประตูนะครับแมนซิตี้มีโอกาสนะครับจะชนะในเกมแต่พวกเขาทำไม่ได้ วินเดอร์บอยยิงโล่งๆคำคาน เออร์ลิงฮารันมงนะครับลูกไปชนคาน เมื่อเกมต้องมาตัดสินด้วยการยิงจุดโทษเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับการเสี่ยงหัวก้อย เป๊ปบอกเป๊ปบอกว่านี่ไม่ใช่โชคนะครับเขาเอาคำพูดของยูฮันครัฟซึ่งก็เป็นอาจารย์ของเขามาพูดว่าฟุตบอลไม่มีโชคเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างอยู่ที่ในสนาม เป๊ปก็พูดอีกอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนตัวนะครับเดอะบอยออกฮาลันออกเพราะว่าทั้งสองคนบอกมามาบอกเขาเองว่าเล่นไม่ไหวแล้วนะครับร่างกายเขา ไม่พร้อมจะเล่นในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เลยต้องเปลี่ยนตัวออกแน่นอนว่าคนก็มาพูดถึงว่าตัวยิงจุดโทษเนี่ยถ้าฮาลันอยู่เดอะบอยอยู่ทั้งสองคนนี้ต้องเป็นตัวยิงและ โอกาสยิงเข้ามันมีสูง ก็พูดกันได้ครับเพราะว่ามันเกมจบแล้วแล้วบอลมันแพ้นะครับก็พูดได้แต่ว่าเป๊ปในฐานะโค้ชต้องเลือกเลือกสิ่งที่ดีสุดในตอนนั้นนะครับก็คือเมื่อนักเตะ บอกว่าไม่ไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนตัวออกก็แค่นั้น ต่อมาก็คือ ทั้ง อาร์เซนอลและแมนซิตี้นะครับการตกรอบเนี่ยมันบอกให้รู้ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรายการที่ไม่ไม่เหมือนใคร คุณอาจจะไม่ต้องเป็นทีมที่เจ๋งที่สุดเล่นเกมรุกดีที่สุดแต่บางทีเรื่องของความเก๋าประสบการณ์แล้วก็บารมีเนี่ยมันมีผล มาดริดนี่ ทุกคนเห็นแล้วครับที่ที่ผ่านมาพวกเขาเป็นแชมป์เยอะสุดนะครับสิบสี่ครั้ง ไม่ใช่ว่าโชคช่วยนะครับมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มาดริด ครองราชายุโรปบาเยิร์นหกสมัยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับเพิ่งมาเข้ามาเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เข้ารอบลึกเนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับในรอบเรียกว่าหลายปีเลยอาร์เตต้าก็เป็นกุนซือใหม่นะครับนักเตะหลายหลายคนก็ใหม่กับถ้วยนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่เมื่อเจอกับบาเยิร์นซึ่ง เหมือนกับเก๋ากว่าต่อให้ผลงานในลีกจะไม่ดีนะครับเสียแชมป์มันไปแล้วให้กับเลเวอร์คูเซ่นก็ตามแต่ว่านี่แหละคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ต่อมาก็คือ มัน น่าจะมีผลต่อเนื่องไปถึงพรีเมียร์ลีกเพราะว่าทั้งแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเมื่อหมดลุ้นแล้วในยุโรปก็ต้องใส่กันเต็มที่นะครับในพรีเมียร์ลีกอันนี้ต้องรอดูกันกับอีกหกเกมที่เหลืออยู่นะครับซึ่ง ตอนนี้สถานการณ์ความได้เปรียบเนี่ยเป็นของแมนซิตี้เพราะว่านำอยู่สองแต้ม แต่ว่าก็มีบางคน นะครับ ก็เหมือนกับลุ้นว่าอยากให้แมนซิตี้เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับใน ยู ซี แอล เพื่อว่าจะมีเกมให้เยอะขึ้นมีการพะวงกับกับถ้วยอื่นแต่ว่าตอนนี้เมื่อพวกเขาไม่ต้องมี ยู ซี แอล แล้วเป๊ปก็คงต้องใส่เต็มที่กับพรีเมียร์ลีก กับการ รักษาแชมป์ให้ได้แล้วก็จะเป็นทีมแรกนะครับถ้าทำได้กับการได้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดนะครับ อันสุดท้ายนะครับผมอยากพูดถึงกองหน้านะครับของแมนซิตี้คือเออร์ลิงฮาลันด์หน่อย ก่อนหน้านี้นะครับรอยคีนก็เอามา เหน็บแนมว่านี่คือกองหน้า ระดับลีกทู เพราะว่าฮาลันด์เนี่ยในช่วงหลังๆต้องบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม คำว่าฟอร์มยอดเยี่ยมหมายความว่า พักบอล แล้วก็เลี้ยงเข้าไปยิงนะครับแล้วก็มีลูก ตีลังกายิงเหมือนปีที่แล้ว แต่อย่าลืมว่าฮาลันด์เนี่ยนะครับเห็นอย่างเงี้ยนะครับฤดูกาลนี้เขายิงแล้วสามสิบเอ็ดลูกนะครับทุกรายการ ตัวเลขนี้คือ ไม่ใช่ตัวเลขที่ใครก็ก็ทำได้นะครับมันมีน้อยคนที่ทำได้แต่แน่นอนว่า ความคาดหวังสูง ทุกอย่างนะครับแมนซิตี้ทุกคนจับตาดูฮาลันด์นะครับทุกคนก็เฝ้าดูในทุกๆเกมทุกๆการเคลื่อนตัว แต่ว่าฮาลันด์ในตอนนี้มันเหมือนกับฮาลันด์ที่คู่แข่งนะครับเวลาทุกทุกเกมเจอเขาก็ต้องมีสองคนเข้ามาลุมแล้วก็พยายามบีบให้เขามีพื้นที่ในการพลิกตัว เข้าไปลุ้นประตูเนี่ยน้อยที่สุด ทุกทุกทีมที่เจอแมนซิตี้ก็ตั้งรับลึกนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้กองหน้าอย่างฮาลันด์ก็ต้องเล่นยากอึดอัดแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราดูจริงๆฮาลันด์ก็ยังมีประโยชน์อย่างอื่นคือเช่นการดึงตัวเข้ามาแล้วก็มีเปิดพื้นที่ว่างให้ตัวแถวสองของแมนซิตี้สอดเข้าไปยิงประตู เป๊ปเองก็ไม่ได้สนใจมากกับคำวิจารณ์นักนะครับแล้วก็ยังคงชื่นชมเสมอว่าฮาลันด์ก็ยังมีประโยชน์กับทีมแต่แน่นอนว่า ถ้าฮาลันด์ สามารถทำประตูแล้วก็มีความน่ากลัวได้เหมือนปีที่แล้ว ผมว่าตอนนี้แมนซิตี้น่าจะนำห่างในลีกเยอะกว่านี้ และนี่ก็คือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแฟนอาร์เซนอลรวมถึงทีมอื่นที่ต้องเจอกับแมนซิตี้ด้วยนะครับ ฮาลันด์ยังไงก็เป็นกองหน้าสุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ไม่ดีเหมือนเดิมโดยเฉพาะเมื่อยิ่งคุณเก่งเท่าไหร่คุณดีเท่าไหร่คู่ต่อสู้ก็ต้องพยายามหาทางเพื่อมา ป้องกัน ก็เป็นเรื่องปกติ นี่คือนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดในช่วงของไก่ป่าย่างข่าวนะครับทีมอังกฤษนั้นสูญพันธุ์แล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ